พี่หมออยากจะรู้ว่าไอ้บอร์ดเนาะที่มันบอกว่ามันไม่ไปดูงานมันเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยมันมีน้ำหน้าอะไรเนาะไปดูงานสวีเดนแล้วไม่มีอะไรมาเล่าให้ฟังเลย
ถ้า
นะดูซินะ
ถ้า ถ้าเขาไปดูงานที่สวีเดนจริงๆอะนะคะ
ครับ
เขาต้องมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงบ้านเราให้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
เพราะว่าญาติอิ๋วอะเขาไปอยู่สวีเดนตอนนี้รู้สึกว่าจะ30 ปีแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วเขาไปทำงานที่นู่น
อืม
แล้วพอของเขาอะค่ะ พอดีคุณอาบอกว่าเขาเก็บครบ100,000โคนปุ๊บเนี่ยค่ะเขาจะไม่เก็บต่อแล้ว
หยุดเก็บ แล้วก็ให้สิทธิ์ทุกอย่างต่อเนาะอาจจะให้บำนาญให้รักษาพยาบาล
เขาก็จะหยุดเลย ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะได้สิทธิ์ รักษาพยาบาลปกติก็จะไม่ตัดสิทธิ์อะไรแม้แต่นิดเดียวค่ะ
อา
ถ้าเขาไปดูงานจริงๆอ่ะถ้าเขาไปดูงานจริงๆอ่ะนะคะพี่หมอ
สุดยอด สุด เขาต้องเอานี่มาเสนอ
เขาต้องเอาตัวเนี้ยมาเป็นมาพัฒนาแบบประเทศเราให้เหมือนกับต่างประเทศที่เขาไปดูงานแต่เขาไปดูงานจริงไหม หรือว่าไปนั่งล่องเรือ
<laughs>
หรือว่าไปล่องเรือคะ ที่แม่น้ำ
<laughs>